Hello students, for this worksheet we're gonna learn about the Thai culture. Thai culture. What does it mean, Thai culture? อ่า Thai culture Thai culture ก็คือวัฒนธรรมไทยนะครับ culture วัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรม แล้วก็ไทยใช่ไหมครับ Thai culture วัฒนธรรมนะครับ Look at the first activity นะครับ ดูกิจกรรมแรกก่อนเลยนะครับ Do the word search ครับ that I want you to search นะครับ the word คำแรกครับ culture อ่า you have to find นะครับ culture in the puzzle นะครับ ไปหาเลยครับว่าคำว่า culture อยู่ตรงไหน เจอไหมครับ culture อยู่ตรงไหน เจอแล้วนี่ไง อ่า ถึงถึงยังเอ่ย C U L T U R E อ่ะ เจอแล้ว culture นะครับ C U L T U R E culture วัฒนธรรมนะครับ นักเรียนหาเองนะครับนะครับ you have to find by yourself and then I like to translate นะครับ that I want you to understand each word นะครับ in each word ครับ คำแรกครับ culture วัฒนธรรมครับ ลองออกเสียงตามและพูดตามนะครับ culture culture วัฒนธรรม ต่อไปครับ make merit make merit ทำบุญนะครับ we go to the temple to make merit นะครับ ทำบุญ ต่อไปครับ give alms give alms ออกเสียงเหมือน arm นะครับ แต่ว่าออกเสียงสั้นๆหน่อยนะครับ give alms แปลว่าทำทานครับ นะครับ ออกเสียงอีกที give alms next word novice novice ตรงนี้ถึงแม้จะอ่านว่า no นะครับ แต่ว่าออกเสียงที่ถูกต้องออกเสียงว่า novice นะครับ novice สามเณรครับ สามเณรคืออะไรครับ สามเณร สามเณรคือเหมือนพระครับ แต่ว่าสามเณรคือการบวชของเอ่อเณรที่อายุยังไม่ถึง เจ็ด ปีประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนเด็กๆครับ เด็กๆไปเอ่อไปบวชนะครับ เด็กไปบวช อายุยังไม่ถึง เจ็ด ขวบก็เรียกว่าสามเณรนะครับ ไปบวชเรียกว่าบรรพชาเนาะ ไปเป็นสามเณรนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ this word ครับ โอเค repeat after me temple temples อันนี้ง่ายมากเลย temples คืออะไรครับ temples คือวัดนะครับ temples วัด ต่อไปครับ ออกเสียงครับ อย่าลืมอืมด้วยนะครับ เสียง S M Buddhism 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 ก็คืออะไรครับ Buddhism พุทธศาสนา ศาสนาพุทธนะครับ พุทธศาสนา อืม ต่อไปครับ Lord Buddha Lord Buddha Lord Buddha ก็คืออะไรครับ Lord Buddha ก็คือพระพุทธเจ้า นะครับ พระพุทธเจ้า ต่อไปครับ next word behavior ออกเสียงตามครับ behavior again behavior พฤติกรรมครับ หรือว่าความประพฤติก็ได้นะครับ พฤติกรรมก็คือเหมือนการแสดงออกการปฏิบัติตนนะครับ ที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่นะครับ What is your behavior ครับ when you are in your school เป็นต้นนะครับ พฤติกรรมในโรงเรียนคุณเป็นอย่างไรเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับ food food อาหารครับ next word money money เงิน อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะครับ Try to repeat the, the word เอ่อสุโขทัย อันนี้สุโขทัยนะครับ สุโขทัย สุโขทัยก็คือ ชื่อจังหวัดในประเทศไทยเนาะ แล้วก็เป็นชื่อเอ่อเหมือนเป็นชื่อเขาเรียกว่าอะไร ชื่อในประวัติศาสตร์นะครับ ชื่อประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และคำสุดท้ายนะครับ Thailand Thailand อ่าประเทศไทยครับ I'm from Thailand นะครับ I'm from Thailand I've been Thailand for four four years เป็นต้นนะครับ I'm from Thailand นะครับ ฉันมาจากประเทศไทยครับ นักเรียนลองหาดูนะครับ Try to find the word นะครับ Search the word by yourself นะครับ in the puzzle หลังจากเสร็จแล้วนะครับ after you're finishing the first activity move to the next activities นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ See you next clip. Okay, alright students, let's move to the next activities that read the question, answer the questions, answers the question. ตอบคำถามครับผม ดูคำศัพท์ก่อนนะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ สอนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ย ออกเสียงว่า ออกเสียงเหมือนชื่อ ใช่ไหมครับ แต่ว่าเสียงสั้นๆ อ่านว่า um alms แปลว่าอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำทานนะครับ ทำทาน และอีกคำหนึ่งล่ะ นอกจากทำทาน คำนี้ครับ คำที่วงกลมสีน้ำเงิน ออกเสียงว่า merit merit คือทำบุญครับ อ่าทำทานแล้วก็ทำบุญใช่ไหมครับ สีน้ำตาลครับ seven อะไรครับ seven hundred ออกเสียงใหม่ครับ seven hundred ต่อไปครับ Buddha Buddha เป็นเหมือนศาสนาพุทธใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปสีแดงนะครับ Thai Thai ประเทศไทยใช่ไหมครับ Thailand นะครับ อันนี้ไทยนะ ไทย เดี๋ยวจะอยู่หน้าคำสักคำหนึ่งนะครับ เช่น Thai language Thai culture Thai people Thai citizen เป็นต้น ต่อไปครับคำว่า Buddhist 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 นะครับ Buddhist คือชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธนะครับ Buddhism ได้หมดแล้วครับ Buddhist Buddha Buddhist Buddhism นะครับ ให้นึกถึงศาสนาพุทธนะครับ โอเค ไปดูครับ For five item that you have to choose the word to put in the blank to make the correct sentence. ข้อไหนง่ายสุดเอาข้อที่ อ่ะ ข้อที่ ห้า เลยครับ Buddhist people believe ครับ ชาวพุทธครับ Buddhist people นะครับ คนที่เป็นชาวพุทธนะครับ เชื่อครับ มีความเชื่อใน Lord ครับ Lord อะไรนะเรียนแล้วครับ Lord Buddha นะครับ Lord Buddha ก็คือพระพุทธเจ้านะครับ เชื่อในพระพุทธเจ้า อันนี้ง่ายครับผม ลองดูข้อ สองสิครับ Thailand is a จุดจุดจุดครับ Thailand is a จะตอบไทยได้ไหม ก็จะซ้ำใช่ไหมครับ เพราะว่าหน้าไทยหลังก็ไทยใช่ไหมครับ ไม่เอา เอาอะไรดีครับ Thailand is a อะไรครับ is a Buddhist country Buddhist country ได้ครับ Buddhist country อืม Buddhist country ครับผม Buddhist country นะครับประเทศไทยครับ เป็นเมืองชาวพุทธครับ เป็นเมืองของศาสนาพุทธ ต่อไปครับ ข้อที่ สาม ง่ายมากครับ ข้อ สาม สีเหลืองนะครับ Buddhism first come to Thailand more than นะครับ ศาสนาพุทธครับ เข้ามาในประเทศไทยเป็นเวลากว่าเท่าไหร่ครับ มากกว่าเท่าไหร่ครับ มามากกว่า มีคำว่า years ago ใช่ไหมครับ ก็ต้องพูดถึงปี ก็เอา เจ็ดร้อย ไปเติมเลยครับ นะครับ seven hundred years ago นะครับ โอเค next item อ่ะ ดูที่ข้อที่ หนึ่ง แล้วกันเนาะครับ ข้อที่ หนึ่ง เนาะ People in Thailand speak จุดจุดจุด language อ่ะ ผู้คนในประเทศไทยครับ พูดภาษาอะไรครับ พูดภาษาไทยนะครับ Thai language โอเค และ the last item ครับ ข้อสุดท้าย number four Thai people give คนประเทศไทยครับ ให้อะไรครับ and make merit นะครับ เหลืออยู่ สองคำครับ คือคำว่า alms กับ merit ครับ นักเรียนจำได้ไหมนะคำว่า make เราไปทำบุญ make อะไรนะครับ make merit ครับ make merit นะครับ เราไปทำบุญ make merit make merit เพราะฉะนั้น the last word ครับ should be คำนี้ครับ alms นะครับ ก็คือ give alms ก็คือไปทำอะไรครับ ทำทานนะครับ ไปทำทาน เรียบร้อย finish this activity.